โบสถ์น้อยของบาทหลวงแคมเบลทำไมผมเล่นกระต่ายไม่ใช่ทำไมผมเล่น The Nurse แล้วผมต้องเจอด่านนี้ด้วยเนี่ย แย่เลยครับผม blink ได้กี่ blink อะ2 blink โอเค2 blink ผมก็ เจอคนเลย หนึ่งทีก่อนจ้า เฮ้ยเครื่องจะเสร็จแล้วเหรอ ส่งครับผม หนึ่งทีก่อนได้ไม้ด้วยเลย อุ้ยทำไมเขาวิ่งเร็วอะ โอเคแจ่มมากครับเพื่อน ตายโคตรเข้ม พังเครื่องก่อนละกัน มีอยู่ตรงนี้2คนนะเห็นไหม ส่งก่อนละกันเนาะ หนึ่งทีก่อนจ้า ภูมิใจคนนี้ภูมิใจพังเครื่องก่อน ทีละคนทีละคน เรียบร้อยจ้า เฮ้ยอย่างมันเลย The Nurse พี่กระต่ายเจอคนไหม Nope. อ้าวนี่มันตัวกระต่าย <laughs> นี่มันเพื่อนเรานี่หว่าผมก็ไปตีเพื่อนเต็มคาราเบลเลย เด็กดียังไม่ได้เลย <laughs> ฆาตกรเด็กดี พังเครื่องก่อน เจอคนไหมครับ พี่กระต่าย พี่กระต่าย เราเดินหาเหรอเนี่ยเราเป็น The Nurse เดินเหรอเนี่ย เครื่องเสร็จเลยหนึ่ง เครื่องเสร็จอีกหนึ่ง รัวๆเลยทีนี้ หนึ่งทีก่อนครับผม ไม่ทันจริง โยกหลบ ฟาดกันเอง ผมฟาดกันเองเชย โอเคเฮ้ยเครื่องเสร็จอีกหนึ่งเหรอ เขาได้ปั่นรัวเลยนะครับ The Nurse มัน The Nurse ทำแบบนี้อะ เขาอยู่ไหนอะเฮ้ยผมได้ยินเสียงร้องเขาอยู่นะเขาอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง ส่งก่อนครับผมทีละคน ส่งกันมั่วไปหมดเลยทีเนี้ย หนึ่งทีก่อนจ้า เอออยู่นี่3คนเลย วิ่งมาเซอร์ไพรส์จัดๆ ตีทุกคนน่ะผมเจอใครผมตีหมด มาถือโอเค พี่กระต่ายเก็บตกไป แจม พังเครื่องก่อนครับ เห็นออร่าเป็นตัวจ้า เฮ้ยไปแล้วหนึ่งคน เครื่องเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง เขานั่งทำอะไรอ่ะ อ๋อเขานั่งปั่นอยู่เครื่องนู้นครับ ผมมาด้วย ฮัลโหล <laughs> ลุมก่อน ส่งครับผม ฮัลโหล ทำอะไรกันนี้ พังไม้ก่อนเอ้ยพังเครื่องก่อน ไม้ไม่พังพังเครื่องไป ไม่ถึงครับผม เกือบไปโอเคกระต่ายได้อยู่ พี่กระต่ายเอาเรื่องอยู่ ไปอีกหนึ่งคนแล้ว ทำไมตัวนี้จุกตึงจัง หนึ่งทีก่อนจ้าสเต็ปบิงติด ไม่ได้ตั้งใจนะคือบิงติดจริงๆเมื่อกี้ บิงติดจริงๆผมต้องไปกับเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย นี่รอยเท้าใครครับ รอยเท้าใครเป็นรอยเท้าใครวะเนี่ย เพื่อนเจอคนอีกแล้ววะ แยกกันเล่นกับเพื่อนเหรอเนี่ย มันผมไม่ตั้งใจเล่นเลยอะ แล้วผมพังเครื่องออร่าก่อน พังเครื่องออร่าไป ตีก่อนจ้า เครื่องเสร็จไปอีกหนึ่ง เลย ได้ยินใครอยู่แถวนี้อยู่นะชั้นบนเหรอ วิ่งลงมาข้างล่างหรือเปล่าเอ้า เจอแล้วครับผม โอเค ก็ว่าเสียงใครอยู่แถวนี้อยู่ ส่งเลยครับผม ไล่ไปพี่กระต่ายนะผมรอชาร์จบิงก่อน เฮ้ยเครื่องสุดท้ายแล้วเหรอ เฮ้ยผมเผลออุ้มมาดิลืมไปว่าต้องทำให้นอน ไม่เป็นไรครับมีเวลาอยู่เขาน่าจะช่วยกัน ละมั้ง ละมั้ง พังเครื่องก่อนครับ ซ้ำจังคนนี้ เรียบร้อยจ้าส่งไหมเดอะเนิร์ด ส่งเลยแล้วกัน ถามตัวเองไม่ได้ถามตัวเองไม่ได้ถามพี่กวางนะ ไม่มีรอยเท้าอยู่นี่ เจอคนไหมล่ะ โอ้โหไม่โดน หนึ่งทีก่อนจ้า โดนจ้า ส่งเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยเข้าเครื่องจนเสร็จเลยเหรอ เครื่องนี้เสร็จครับผม แต่คนอยู่ไหนไม่รู้ เจอแล้วคนวิ่งอยู่นู้น เอ้า ผมบลิงไปไหนเนี่ย ผมบลิงไปไหนเนี่ย ตีเลยครับผม โอเค คนหนึ่งเขาออกท่อไปแล้ว คนสุดท้ายสามารถฆ่าได้เลย พลิกตัวไปแล้วก็ บิงมาบีบคอซะหน่อย มันจริง
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย